สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับถูกจัดทำขึ้นเพื่อตอบคำถามให้กับลูกค้าทุกๆคนที่มีคำถามมาว่า วิธีสังเกตของแท้ของปลอมไฟโตวี่ดีท็อกเนี่ยจะต้องสังเกตยังไง นะครับ จริงๆคือในตอนนี้ของปลอมของไฟโตวี่เนี่ย มีจุดสังเกตง่ายๆที่เราจะสังเกตได้เป็นแบบเบื้องต้นนะครับ ก็คือว่าไฟโตวี่เนี่ย นะครับ ด้านหลังกล่องนะครับ จะมีบาร์โค้ดอยู่ทั้งหมด 2 จุด จุดที่ 1 ที่พิมพ์มากับกล่อง และจุดที่ 2 ที่เป็นสติกเกอร์นะครับ และส่วนด้านในของกล่องครับ ก็จะมี บาร์โค้ดอยู่ข้างในด้วย นะครับ ถ้าเราสังเกตเข้าไปดีๆ จะเห็นบาร์โค้ดที่อยู่ด้านในกล่องเห็นไหมครับ นะครับ โอเคครับ นี่คือการสังเกตเบื้องต้น แต่ที่แน่ๆ ถ้าเกิดคุณอยากมั่นใจว่าคุณจะซื้อสินค้า และได้ไฟโตวี่ของแท้แน่นอน ผมแนะนำครับ ให้สมัครเป็นสมาชิกและซื้อสินค้ากับสมาชิก นะครับ ซึ่งคุณจะได้สินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนตรงจากบริษัทนะครับ แล้วก็ราคา ถูกเป็นราคาต้นทุนเลย มีใบเสร็จยืนยัน นะครับ อันนี้ผมแนะนำตามนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสอบถามวิธีการทานไฟโตวี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม